สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมอยู่ที่ วัด น้ำตาดสุวรรณกัลยานะครับ บ้านทับกุงจังหวัดอุดรธานี นะครับ แต่ว่า เห็นต้นโพต้นหนึ่งแล้วก็คิดว่า ถ้าบางทีเราเบื่อโลกหรืออะไรที่แบบ โลกนี้มันอยู่ลำบากอะไรเงี้ย ก็อยากให้ดูต้นโพนี้เป็นเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ครับ ต้นโพต้นนี้ก็คือ นี่ครับจุดไคลแม็กซ์เขา ตรงนี้นะครับมันพื้นมันเป็นเขาเกิดมาด้วยพื้นเขาเป็นซีเมนต์ครับ แต่เขายังไม่อยากตายง่ายๆครับเขาก็จะออกรากข้างนี้ไปครับนี่ครับ ไปสุดนู้นก็หาที่ หาดินลงไม่ได้ครับพอมานี่ก็เป็นแต่ซีเมนต์ครับนี่ครับ เป็นซีเมนต์ ลงไปไหนก็ไม่ได้ครับลงดินลงอะไรยากครับ นี่ครับเป็นซีเมนต์ถึงจะไป ทางนู้นครับก็พื้นนี้เขาเป็นซีเมนต์ครับ รากเขาลงลงดินไม่ได้แต่เขาก็พยายามที่จะลงพยายามที่จะมีชีวิตอยู่ เพราะงั้นถ้าใครแบบว่าเออเบื่อหน่ายชีวิตก็ดูต้นโพต้นนี้ เป็นตัวอย่างนะครับเขาก็ยังขนาดเป็นต้นไม้ต้นโพเขาก็ยังไม่อยากตายเขาก็ยังดิ้นรนสู้เพื่อจะเอารากลงดินให้ได้แม้แต่ว่า มันลงดินไม่ได้แหละแต่เขาก็มีความพยายามว่าสักวันหนึ่งเขาต้องเอารากลงดินให้ได้ก็เหมือนกับเราขอให้เรามีกำลังใจในการ อยู่บนโลกนี้อย่างมีสตินะครับผม